สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ last day นายเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวป๊อกเราจะมาการทำงานวันสุดท้ายของนายเกี๊ยวนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ตอนนี้ก็เวลา9โมงแล้วนะครับ
9 โมงกว่าๆ15 นาที
ของใกล้หมดแล้วเราจะมาติดตามดูว่าจะไปไหนต่อ
อ่ะอันนี้คือมาช้าหรืออะไร
อันนี้น่าจะรถติดอันนี้น่าจะรถติดเหมือนกันนะครับก็เลยล่าช้าไปนิดหน่อย ก็เสียงแอร์ก็มาเสียงรถก็เริ่มมาแล้ว
ใช่เริ่มมาแล้วเริ่มมา
เราจะไปดูกันดีก่อนนะครับ ว่านายเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวป๊อกในเวลา9โมงของใกล้หมดเนี่ยเป็นไงบ้าง
เฮ้ยถือว่าใกล้หมดหมดไวจริงนะไวกว่าปกติใช่ป่ะ
ไว วันนี้เพราะว่าเมื่อวานไม่ขายครับ
เอ้า
เมื่อวานมีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยก็เลยไม่ขาย
อีกแล้วเหรอ เกิดเหตุอุบิเหตุออก
ก็คือเปลี่ยนล้อรถอยู่ครับ ก็เลย
เห็นเหรออะไรก็เลย
ล้อรถพังก็เลยเพิ่งเปลี่ยนล้อรถมาเส้นใหม่เลยอันนี้ถอยมาใหม่เลย
เรารถเรา อันนี้เส้นอะไร
นะ
เส้นอะไร
พุทธมณฑล
อ๋อ
รถติดโอเคเดี๋ยวเราไปดูนี่ก่อนนะครับว่านายเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวป๊อกร้านนี้เป็นไง ไปเลย ตอนนี้นะครับของก็ใกล้หมดแล้วนะ
ก่อนที่เราจะไปส่ง
ก่อนที่เราจะไปส่งที่
เราก็ขอแวะ
ก่อนที่เราจะไปส่งเราก็ร้านนี้แล้วขอนั่งกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยแล้วก็ เราจะไปอบตกันแล้วนะครับ ไปถ่ายที่อบตกันคือขอ เท้าความก่อนนะครับคือ พ่อผมเนี่ย
คุณดัง
เมื่อก่อนเนี่ยไปขายเส้นหนึ่งนะครับที่ไม่ได้เส้นนี้นะครับ ก็ขายตั้งแต่อบตเก่าแล้วแล้วก็ไม่ได้มาขายอบตนาน แต่เพราะว่าย้ายมาเส้นนี้แล้ว ก็เลยอบตเขาก็เลยเรียกเพราะว่าคิดถึง ครับเขามาเติมกันแล้วไป นี่นะครับลูกค้าประจำของเรานะครับเซเว่นนะครับเราจะไปส่งให้ลูกค้าประจำของเรากัน
ลูกค้าเลย
ลูกค้าสุดที่รักวันนี้ก็เป็น ร้านเดย์นายเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวป๊อกนะครับเราก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวที่เรารักกันนะครับเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมครับคุณฟอร์ด ไม่พูดไม่จาเลย
แต่ว่าจะร้องไห้แล้ว
จะร้องไห้เพราะกินก๋วยเตี๋ยว
นะ
เพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยว
อากาศร้อน
อ๋อ ที่เข้าตา
ใช่ใช่แบบแต่ละคนอยู่ดีคือเข้าตา
เส้นดำเลยคือเส้นดำเลยวันนี้
ใช่ใช่ใช่
มาแห้ง
ก็มาทุกวันแหละ
อ๋อคือมากินฟรีทุกวันแล้ว
ใช่ใช่มากินฟรีทุกวันขับมาไกลไง
เขามาไกลเข้าใจครับ
ขับมาไกล เหนื่อยก็เหนื่อย
ใช่ใช่
รถก็ติด อะไรเหมือนกัน
บ่นคนอื่น
นะหมดตัวเอง
บ่นตัวเองก็ดีแล้ว ดีรถไม่ชนอีก
อ่ะ รถยนต์ชนใช่ปะต้นเดือนแต่สิ้นเดือนก็มอไซค์ชนต่อ
สวยปะ
อ่ะสวยสวยสวยเดือนนี้เรื่องมีแต่เรื่องจริง
สวย
เออชิบหาย
อย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆก็มีกินก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมล่ะ แค่นั้นแหละอันนี้ก็ดีละ
อันนี้แค่นี้ก็ดีเหรอ
แค่นี้ก็ดีละชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
คือกินที่บ้านก็ได้เลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องมากินที่นี่ที่เดียว
ทำไมเส้นมันแบบหายากใช่ไหมเส้นมันทำยากใช่ไหมเนี่ย
เพิ่งหาเจอเมื่อวานเนี่ย
ใช่เหรอ
ก็เลยไม่ได้มาขายวันนี้
อันนี้เส้นค้างคืนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งสั่ง
อันนี้ใช่เส้นแบบไอ้ สลิงตรงสะพานพระรามแปด
ไม่ใช่ใช่พี่ยืนที่สะพานพระรามแปดไปอะ
เออ
ต่อกันมาปะไปไหนก็ไปครับไป เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันทีนึง
เดี๋ยว เจออีกทีหนึ่งอยู่ที่ไหน
ไป อบต.
ใช่อบต นะครับ
ตอนนี้นะครับก็กินก๋วยเตี๋ยวกันไปพออิ่มแล้ว แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ไปแล้วนะครับ เพราะว่าของหมดแล้ว
ลูกค้ามาเยอะจัง
เออ
เมื่อกี้
อยู่ดีก็ขายดีฉะนั้นนะ
เออ
ทั้งที่นัดไว้แล้ว
ตั้งก็คือตั้งนานก็คือไม่ขายดีนะ
คือพ่อผมเป็นนักแข่งของไอ้นั่นได้เลยนักแข่งไอ้นั่นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะ
เออไอ้นักแข่งนี่เปล่าแบบชักเยอะ
ไม่ใช่ไม่นักแข่งมอเตอร์ไซค์
อ๋อก๋วยเตี๋ยวชักเยอะ
เพราะพ่อผมบิดหมด
ปิดหมด
พ่อผมบิดหมดไม่ว่าใครจะสั่งอะไรบิดหมด
ไม่ไม่ก็ไม่แปลกเพราะว่าลูก
ได้ของหมด อ่า
ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลก
ก็บิดหมดละคือสั่งอะไรกินมันก็บิดหมด
ก็คือแบบอยู่ๆจะเปลี่ยนใจก็เปลี่ยน
อ่า
แล้วแต่อารมณ์ก็บอกอยู่คราวที่แล้วขายตาขายเอาอะไรนะเอาสังคม
ใช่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  อ่า แล้วเราก็จะมาเท้าความแล้วกันไหนๆก็ไม่ได้ไปแล้วจะมาเล่าเรื่องแถวตั้งแต่สมัยขายตั้งแต่แรก ให้ฟังกัน
สมัยสมัยไหน
สมัยหนุ่ม
สมัยมึงหนุ่มๆเหรอ
ๆโอ้หนุ่ม
อ๋อ
Nope. ๆเราให้ฟังกันเลยครับ คลิปนี้ก็เป็นน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายหรือเปล่านะครับก็รอติดตามกันนะครับ
ไม่อยากให้มันเป็นคลิปสุดท้ายไม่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 
อ่า ไม่เอา
ไม่เราไม่ได้ทำอะไรเยอะ
อ๋อ ไม่อยาก จะ อยู่ทำต่อไหมแล้วก็มาดูกันว่าเราจะพัฒนากันเป็นยังไงกันบ้าง นะครับก็ เราก็จะเติบโตไป
ใช่เราก็เติบโตเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่
ช่องก็จะเติบโตไปนะครับเราก็มาคอยดูกันว่าข้างหลังจะทับเสร็จเมื่อไหร่
เออ กิน นม
เออไม่ใช่โตคนละโตคนละโตก็วันนี้นะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ กับ ร้านเดย์ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
คือปกติเราจะไปกันที่อบตนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรามีเรื่องจะเล่า ไม่รู้ว่าอยากฟังหรือเปล่า แต่ว่าอยากเล่านะ
<chuckles> กูไม่อยากฟังอ่ะ
เอาอยากฟังเหรอแต่ว่าอยากเล่าไว้
ก็อยากเล่าอ่ะจะให้ฟังอยู่ได้
คือ ก็จะให้ฟังอ่ะ ก็คือนายเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวป๊อกเอ้ยหรือพวกก๋วยเตี๋ยวป๊อกเนี่ยครับเขาจะแบ่งเขตการขายกันในสมัยก่อนนะเขาจะแบ่งเขตการขายกันให้ไม่ทับที่กันไม่ได้มาแย่งลูกค้ากันอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าสมัยนี้ก็ค่อนข้างเละเทะนะครับ
เออ
ก็ไม่ได้มีคนจะมาจัดสรรอะไร นะครับปกติเขาจะแบ่งเขตการขายเป็นเขตนะแล้วเขตเก่าพ่อผมเนี่ยเขาพ่วงไปในเขตของอบตด้วยนะครับ ก็คือขายให้อบตด้วยขายให้เขตเก่าๆด้วย ซึ่งลูกค้าอบตเนี่ยเป็นลูกค้าประจำซึ่งโทรมาให้เรามาแบบเขาอยากกินนะแต่ว่าพ่อผมบิด
ใช่ เขาอยากกินนะแต่ทำไมเขาไม่ซื้อที่นู่น
เพราะว่าพ่อผมอร่อย
ซื้อ ใช่อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> คือเขาอยากกินเพราะว่าเขาชอบไปแหละเพราะว่าพ่อผมขายที่นู่นมานานนะประมาณ10 ปีอ่ะ
ผูกพันก็คือ
ใช่ใช่เพิ่งมาขายที่นี่ได้ประมาณ5
เป็นเจ้าประจำ
ปีเอง ขายแถวนี้ได้ประมาณ5 ปีเองสมัยก่อนขายที่นู่น
ก็คือขายที่นู่น10 ปี
10 ปี
แล้วมาขายที่นี่อีก5 ปี
5 ปี
ก็คือทั้งหมดที่ว่ามันขายมาก็15 ปีใช่ป่ะ
ไม่นานกว่านั้น17-18 ปีมั้งประมาณนั้นเพราะว่า
อืมอืมนานนะนานนานจริงถือว่านานจริงถึงว่าทำไมช่ำจัดเลย
เอ้ยกี่ปีวะ ใช่ใช่เพราะมีนผมอ่ะไม่ใช่
ใช่อะไรอ่ะ
ปกติเขาจะไปขายนั่นแหละเนาะจะไปขายให้ลูกค้าเก่ามาแต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสได้ถ่ายก็
มึงแข่งกันเองไง ใช่
อยากขอฝากขอบคุณทุกคนเลยฝากขอบคุณบ้าง
อันนี้น่าจะคลิปสุดท้ายแล้วแหละที่เราจะหรือเปล่า
หรือเปล่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์
เอออาจจะมีเซอร์ไพรส์แต่ก็ มันก็ต้องรอดูในอนาคตอะว่าเราจะ
ใช่
มากันอีกหรือเปล่า
แต่ก็อยากฝากขอบคุณทุกคน
อยากฝากขอบคุณทุกคนจริงๆว่าตลอด1 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่วันแรกถึงวันเนี้ยขอบคุณที่ยังติดตามเรามา
เรามีพัฒนาการยังไงบ้างไปในทางที่ตรงหรือไปในทางที่ขึ้น
ก็ ใช่ ก็คือเขาขึ้นหมดเราลงเหว
เราตีคนละตลาดนะเขาพัฒนาแต่เราลงไปเลย
ใช่ใช่ตี ใช่ใช่ใช่เราลงเราแหวกไง
เอาแหละโอเค
เราแหวกแต่ยังไงเราก็ขอบคุณคนดูจริงคนที่ดูใช่
ขอบคุณที่คอยติดตามคอยดูเรา
เรามีทั้งทะเลาะกันบ้าง
ทะเลาะกันบ่อย
มีทะเลาะ ทะเลาะกันบ่อยเลยแหละไม่ทะเลาะกันบ้างทะเลาะกันบ่อยแต่เราก็ยังทำคลิปดีๆมาให้คนดูได้ดู
<laughs> ดี
ดีดีดี
โอเคดีแล้วก็ทำคลิปดีๆมานะครับก็พยายามคัดคอนเทนต์ที่มันดี
ดี ใช่ใช่
แล้วก็
แต่ช่วงนี้เราก็อาจจะ
ซึม
ใช่ซึมๆตันๆบ้าง
เพราะว่าเก
คิดเริ่มออกเพราะว่ามันเดิมๆไง
มันเดิมๆมันก็เดิมๆจริงมันค่อนข้างเละ
แต่ก็ ใช่ใช่แต่ก็ขอบคุณที่ติดตามเราใช่
ติดตามเรามา ก็ขอบคุณจริงครับก็ขอบคุณทุกคนก็อยากให้ฝากติดตามไปเรื่อยๆแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนนายเกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวป๊อกด้วยนะครับขายที่เดิมนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตเราจะมาบอกอีกทีนะครับ
ใช่ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
ก็
นอกจากขอบคุณที่ติดตามเรามาเสมอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
หวังว่าจะได้เจอกันอีก
คลิปหน้า
คลิปหน้าหรือเปล่า ก็ขอบคุณครับ
ผมครับ